สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น dogmatika ครับ ในเริ่มหลังนะครับ มือแรกไม่มี hand trap เลยนะ ก็คือโดนเขาลำยาวๆครับ แต่ว่ามือค่อนข้างใช้ได้นะ เพราะว่าเรามีเป็น Diviner ครับ มีเป็น Maximus นะ Diviner ใช้เฟกได้ก็เดี๋ยวลง Maximus เล่นต่อได้ เป็น White Knight ครับ เป็นชีนิวแล้วก็เป็น Punishment ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ฝั่งข้ามเริ่มเป็นลูบิเลียนครับ ทิ้งลูบิเลียน search แมกนามัสนะ ตัวนี้ไม่มี hand trap ครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ลงเป็นนินจาตัวนี้ บอกว่าอะไร ถ้าเกิดมีซอมบี้อยู่ในหลุม สเปรย์สามารถจั่วหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ อะไรเนี่ย โดนรีมูฟเพื่อใช้เอฟเฟกต์การ์ด สามารถสเปรย์มันกลับมาได้ ก็คือเป็นตัวที่ tuner synchro ให้สองทีนะ เอฟเฟกต์ของแมกนามัสครับรีมูฟโรบิเลียน สเปรย์เลย กดเทค search นะ แล้วก็ synchro ครับ เป็นแปดดาวเคียวรูเลอร์ครับ ส่งแค่โดนยาวๆรอบนี้ กอโม่ห้าครับ มีพังเลยนะ แล้วก็มังกรแสงมืด แล้วก็เก็บหนึ่งใบขึ้นมือ เก็บแสงมืดนะ ก็เก็บเป็นเคียวเพลเลอร์ตัวลิงครับ น่าจะมีเฟกที่สเปรย์มั้ง move แสงมืดสเปรย์ได้อะไรนี่แหละเสร็จปุ๊บก็แปะเป็นสเกลครับ สเกลทำอะไรได้นะ แต่ร้อยไพ่พันหนึ่ง แล้วก็ชี้การ์ดที่โดนรีมูฟอยู่ ทำลายการ์ดใบนี้ เสร็จปุ๊บก็เก็บตัวที่โดนรีมูฟขึ้นมือ ก็คือใบนี้ โห อาเอเพลเลอร์ครับ แต่พันหนึ่งนะ และเก็บลูบิเลียนใน move zone ขึ้นมือครับ แล้วก็มีตัวโม่ด้วย เอฟเฟกต์ตัวโม่ครับ รีมูฟไอชิโนบินี่นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ชิโนบิครับ โดนรีมูฟเพื่อใช้เอฟเฟกต์ได้สเปรย์กลับมา แล้วก็รีมูฟแสงมืดครับโซเยอร์ใช่ไหมอ่าเอ็มเพลเลอร์ครับ รีมูฟแสงมืด สเปรย์มาจากอีกเล็กได้ แล้วก็อ่าเอ็กซี่ครับ แปดแปด ออกเป็นซอมบี้แวมไพร์ ตัวนี้เหมือนจะมีเทคมั้ง เทคที่ว่าอะไรนะ เนี่ยโม่หัว deck คนละสี่ใบนะ แล้วก็ถ้าเกิดในแปดใบที่โม่ครับ ของเขาสี่ของเราสี่ใช่ป่ะถ้าในนั้นเป็นมอนนะครับ ชุบได้ตัวหนึ่ง เอาเรื่องเหมือนกันนะ โม่สี่ครับ โม่สี่ของเขาโดนเป็นไอเปาปีครับ เทพฉุกเฉินมีไข่ แม็กซี ฝั่งเราโดนเป็น ecclesia ครับ ไวลิลิกด้วย แมทริก เขาชุบเป็นไข่นะ เพราะเดี๋ยวเอนเฟสจะได้สเปรย์บูไอตัวหนึ่ง ทีวิวโตโม่ครับ ออกเป็นลูเบเลียนนะ เดี๋ยวโตโม่จะได้โม่ต่ออีกใบหนึ่ง โม่เป็นลูเบเลียนซ้ำอีกนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำจะทำอะไร เฟกลูเบเลียนครับ เอาเป็นรีเกนมาแปะไว้นะ เพราะว่า รีเกนมันก็ได้วนของเรื่อยๆนะ แล้วก็ จะได้นี่ด้วย ได้สเปรย์ สเปรย์โตโม่หรือสเปรย์เป็นแมกนามัสก็ได้ ก็จะได้ search หรือได้โม่ต่ออีก ตรงนี้เขา synchro นะครับ ไอ้นี่แปด สอง สิบครับ ออกเป็นบารอนนะ ตัวปัญหามาละ แล้วก็เอฟเฟกของรีเกนครับ เห็นการ์ดโดนรีมูฟก็ เก็บเข้า deck แล้วก็จั่วหนึ่ง เป็นชิโนบินะไว้ใช้ใหม่ได้อีก จั่วหนึ่งครับ แล้วก็เป็น แคลลูเลอร์รีมูฟแสงมืดครับ ชุบมันขึ้นมาได้ แล้วก็ใช้เป็น กีตาร์ครับ search มังกรสองตัวนะ ก็คงเป็นบูอายครับ แล้วก็บูอายเทอร์ทีฟนะ เสร็จปุ๊บก็โชว์ครับ โชว์บูอายสเปร์เทอร์ทีฟ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะเอ็กซีครับ ตรงนี้ เป็นตัว negate เวทนะ เพราะว่าเขาได้โม deck เราใช่ไหมเขาก็เลยเห็นว่า deck เราเป็น deck พิธีกรรม ตรงนี้เขาก็เลยเอาตัวไอเนี่ยโฮปฮาบิงเกอร์มาครับ เพราะมัน negate เวทกับดักได้ negate ได้แค่เวทมั้ง negate เวท แล้วก็มีบารอนครับ negate อะไรก็ได้ทีหนึ่ง สอง negate นะ ลิงก์ต่อครับเป็นมาร์คคิราน่านะ เซตหนึ่งครับ end phase แมกนามัส search เป็นบูไอเจ็ต แล้วก็เฟกไข่ครับสเปรย์บูไอ ตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้มาร์คเคลาน่าอย่างเงี้ย สั่งลิงก์เสียสามตัวเนี้ยออกเป็นอาวาแม็กครับ น่าจะสู้ลำบากนะ เพราะ deck เราจะค่อนข้างแพ้ทางอาวาแม็ก เพราะตัวโซอาครับไม่รับผลเอฟเฟกของฝั่งข้ามก็จริงครับ แต่ว่าไอเทคเพิ่มพลังอาวาแม็กอะมันน่าจะไปเพิ่มที่ตัวมันเองนะ ก็เขาผ่านเลยครับ เข้าเธอครับ ตรงนี้โดนสอง negate นะ กับใบเซตอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็มีมาเคลาน่าที่พร้อมจะแปลงร่างเป็น เป็นม้าก็ได้ครับไว้ดี ก็คือจะมีสาม สามขัดนะ จัวครับ จัวนาเดียนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับ ขั้นแรกครับเหมือนเดิม ลงเป็นดีไวเนอร์ก่อนเลย เพราะว่า เขามี negate อะไรก็ได้กับ negate เวทใช่ไหมเราต้องรอให้เขาใช้ก่อนครับ เพราะว่า เราต้องเก็บ นาเดียเอาไว้ใช้ เพราะว่าเดี๋ยวนาเดียจะ search ecclesia ครับ และ ecclesia ต้องสำเร็จนะ ถ้าไม่สำเร็จแพ้แน่ๆ ตัวนี้ negate ครับ เราก็ได้ negate บารอนมาแล้ว เหลือ negate เวทแค่ใบเดียวครับ เดี๋ยวค่อยๆหาทางล่อเอา ตัว negate ครับ แล้วก็ special เป็นเจ็ตนะ เจ็ตบอกว่าถ้าเกิดมีการ์ดบน field ถูกทำลายด้วย battle หรือเอฟเฟกสามารถ special มันจาก จากหลุมหรือมือได้ ก็คือสเปรย์ลงมาครับ ตอนนี้เราเชนเลยครับ ใช้ชีนิ้วนะ เพื่อหาทางจะล่อฮาบิงเกอร์ครับ เพราะถ้าเกิดเขาไม่หลงเราตอนเนี้ย เราจะไปต่อลำบากนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้นาเดียแล้วเขา negate เนี่ย ก็แทบจะจบเลย แต่ว่ายังดีครับที่ในหลุมเขามีตัวที่ค่อนข้างจะสำคัญครับ เป็นแมกนามัสนะ เพราะเขามี regain ครับ ยังไงเขาก็ต้องอยากอยากสเปรย์แมกนามัสขึ้นมาเพื่อ search ต่ออยู่แล้ว คิดว่านะ เพราะงั้นเราใช้ชีนิวครับ รีมูฟแมกนามัสทิ้งไปเลย ตอนนี้เขา negate ครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทางสะดวกละ เหลือแค่ใบเซตใบเดียวที่เรายังไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่าต่อครับ สเปรย์เจ็ตครับ แล้วก็เหลือมีเป็นมัดคิราน่าด้วยครับ ตัวหนึ่งที่เป็นตัวปัญหานะ เพราะตรงนี้เขาสามารถลิงก์ต่อได้เยอะกว่าเดิมแล้ว เพราะมีวัตถุดิบลงมาเพิ่ม ตรงนี้ก็ใช้นาเดียครับ โม่เป็นเมนาเดนครับ แล้วก็ search ecclesia นะ ตรงนี้ครับลืมอ่านเทคไอ้บูไอเจไปนะ มันบอกว่าถ้าเกิดมันอยู่บนสนามอะ monster ตัวอื่นจะไม่ถูกทำลายด้วยเฟกการ์ด แต่ว่าตรงนี้ครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องฆ่ามาคิราน่าทิ้งนะ ก็เลยลืมดูไปว่ามีเทคป้องกัน ก็ใช้เป็นเมนาเดนครับ ยิงมาคิราน่าก็แป๊กไปนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเสียหายนิดหน่อยแต่เดี๋ยวไว้แก้อื่นๆต่อได้ เราก็ใช้เป็นแม็กซิมัสครับ เพื่อล่อให้เป็นอีกไอมาคิราน่าครับ หรือว่าใบหลังนะ เพราะว่า ecclesia คือตัวสำคัญ เพราะงั้นเดี๋ยวเราลงแม็กซิมัสไปก่อน รีมูฟครับ ลงแม็กซิมัสเลย เพื่อที่เดี๋ยวแม็กซิมัสกดเทคครับ โม่สองใบนะ โม่เป็นเมนอเดนมายิงบูไอเจ็ตที่ซ้ำก็ได้ แล้วก็อีกใบเป็นกระแปงขาว search ตรงนี้เป็น regain จะขึ้นนะครับ เพราะว่าเรารีมูฟ monster นะ เขาจะได้ยัด เอาของเรายัด extra deck แล้วก็จั่วหนึ่งขาดทุนนะ แล้วก็มี text สเปรย์ด้วย ชุบเป็นแม็กนามัสขึ้นมา ขาดทุนสุดๆเลยนะ มือเขาเพิ่มเยอะมากตอนนี้ แล้วก็มาเคนาครับแปลงร่าง ทีนี้ต้องต้องดูครับว่าเขาจะแปลงร่างเป็นใครนะอย่างดีที่เขาไม่ได้อะไรมากมายครับ เอาเป็นม้านะ ม้าก็เดี๋ยวทิ้งมือหนึ่งใบครับ เอาแม็กซิมัสยัดเข้า deck ทิ้งบัวครับ ยัด deck เลย ตรงนี้เราก็เป็นท่าสุดท้ายแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราต้องเสี่ยงกับใบหลังใบเดียวละ เราก็ใช้ ecclesia ครับ ฝ่ายตรงข้ามมีมอน extra deck สเปรย์ได้เลย สเปรย์เสร็จปุ๊บกดเทคจะ search ครับ ตรงนี้เขาเปิด เขาเปิดมาเป็น Banded Beast ครับ ก็ถือว่าดีนะครับที่ว่าเขาไม่ได้ไปยิงแมทริกเรา เพราะว่า ecclesia ต่อให้โดนยิงอ่ะ มันก็ยังได้ search อยู่ดีนะ ก็ถือว่าสำเร็จละ ทีบุหนึ่งตัวโดนยิงครับ ไม่มีปัญหา เราก็ search ครับ search เป็นแมทริกนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาคืนละ summon อ่าแปะแมทริกเลยครับ search สองใบ เป็นโซอาครับ กับคารามิตี้นะ แล้วก็ใช้เฟกของคารามิตี้โมไฟกอสครับ ลงโซอาเลย ทีนี้เราก็สบายละเพราะเดี๋ยวเราใช้แมทริกครับโมมีนอร์เดนนะ แล้วก็ยิงบวยเจตนี่ทิ้ง เพราะว่าเทคโดดครับ มันได้แค่ once per turn นะ เราก็ยิงมาทิ้งแล้วเราก็ตีใครสักคนทิ้งไป เพราะว่าถ้าเกิดมาอยู่บนสนามครับ เนี่ยครับเทคข้างล่างบอกว่าในช่วงต้น damage step ครับ ถ้าเกิดการไปเนี้ยสู้อ่ะ มันจะดีดตัวที่สู้ด้วยขึ้นมือ ก็คือถ้าเกิดมันยังอยู่อ่ะ แล้วมันตีใส่โซอาครับ โซอาก็เด้งขึ้นมือครับ แล้วเราก็โดนตีอัดยาวๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ได้ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร โซอาครับ โม่อีตาเด็กนะนะ พอเขาเล่นมาเยอะละ ก็ได้โม่เพิ่มแค่สี่ใบ ก็มีเป็นมูนไลท์ เป็นตัวไอ rank หกที่มาใหม่นะ แล้วก็เป็นสไตรเกอร์ดากอน เบสน่าจะเป็นดากอนลิงนะ แต่เดี๋ยวต้องไปดูไอ้ดู list deck ของเขาตอนสุดท้ายครับ เอฟเฟกของแมทริกครับ โมเมนอร์เดนนะ แล้วก็ยิงเลย อ่ะแล้วก็ battle เลยครับ ตรงนี้ต้องตีบารอนทิ้งนะครับ เพราะว่าบารอนมันมีเทคที่ว่าสั่งยิงการ์ดได้ turn ละใบ ก็ตีบารอนเลย เขาใช้เป็นเอฟเฟกของฮาบิงเกอร์ครับ ถอดหนึ่งไส้ ชี้แบบย้ายเป้าโจมตีครับ ให้ไปตีมันนะ แต่ว่าโซอาเราไม่สนใจครับ เพราะไม่รับเทคนะ ถอดก็ช่างเขาครับ แล้วก็ตีเข้าไปเลย อ่ะทีนี้เราก็สบายแล้ว เพราะว่าเรามีเป็น punishment ครับ เดี๋ยวเรา set punishment ถ้าเขาตุกติกครับ เราก็เปิด punishment ค่ะ เล็งม้า แล้วก็โมเมนอเดน เมนอเดน ยิงฮาบิงเกอร์ทิ้ง ที่เราก็จะสบายแล้ว เพราะว่าไอ้นี่มันจะ negate ได้แค่เวทไหม ดูดีๆก่อน เนี่ยครับ negate ได้แค่เวท กับดักเราก็ยิงสบายเพลินๆ ทีนี้บอกเขาก็จะหมดครับ ลุ้นแค่ว่าเขาจะจั่วอะไร แต่ว่าเขามี search แมกนามัสเลยนะ แต่ไม่น่ามีไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ก็เรียบร้อยดีครับ เราก็เซตหนึ่ง แล้วก็ผ่านเลย อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม แต่ว่าเวลาหมดเลยนะ เหมือนเขาจะคิดนานมากทุกช็อตเลย ไม่รู้จะคิดอะไรมากมาย ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck ไอ้เมื่อตะกี้ครับ ที่เป็นแสงมืดนะ เป็นแสงมืด เป็น Blue-eyes ด้วย แล้วก็มีเป็นบิสทัลเป็นพัง รวมหลายๆ engine นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแสงมืดนะ ก็เดี๋ยวดู list deck ครับ เป็น Blue-eyes Blue-eyes สามเลยนะ ใส่เยอะมาก แล้วก็เป็นไข่ ไข่เก่าครับสามไข่ใหม่หนึ่ง ใส่มาเยอะเกินไปหรือเปล่า ดูไปอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ แล้วก็เป็นแม็กซี่ครับ แม็กซี่หนึ่ง ไอชิโนบิจูเนอร์ครับสามตัว เป็นพังอามินสามมังกรแสงสองมังกรมืดสองครับ มีเป็นสโนว์ด้วยนะ สโนว์นี่น่ารำคาญนะ แล้วก็เป็นตัวเป่าปีครับสามเป็นเดียโนสหนึ่งแล้วก็เป็นพวกเซตบิสทัลครับแมกนามัสโตโมลุยส์เวิร์ม แล้วก็เป็นลูบิเลียนสามมีเป็นอัลเทอร์เนทีฟด้วยนะ ใส่ตัวเดียวครับ เพราะว่าใส่กีตาร์สามนะ search ได้ แล้วก็มังกรแสงมืดตัวนี้ ตัวนี้ก็เก่งนะ เพราะว่ามัน สามพันกับศูนย์ใช่กีตาร์ search ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็น Foxy June ครับ Oxdance สอง Blue Eye Jet Lubellion ครับ Chaos Emperor กีตาร์แล้วก็ Chaos Space Regain หนึ่ง เทพฉุกเฉินสองครับ เอาไว้เรียกใคร เรียกพวกอามินนี่แหละ แล้วก็เป็นชี้นิ้วครับ Banded Beat Extra Deck ก็จะมีเป็นพวกแสงมืดนะครับ Moonlight Chaos Ruler Spirit ครับ แล้วก็บารอน มีสิบดาวซอสโซด้วย แล้วก็ rank หกครับ Harbinger เมื่อตะกี้ ตัวแวมไพร์เมื่อตะกี้ครับที่ช่วยโม่นะ Striker ครับ มีไข่ด้วย มาเคลาน่า มีม้า มีเป็นสกูเดสตัวนี้เก่งนะ ถ้าเกิดได้เรียกแบบสี่ไส้อะจั่วสี่ยัดสาม แล้วก็เป็นอพอลูซ่าครับ แล้วก็มีเป็น Access Code ด้วย ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck อะไรดี ไม่รู้เรียกว่า deck อะไรครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ